สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ เอ็น บี ที News ภาคเช้าสุดสัปดาห์ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เช้านี้คุณผู้ชมอยู่กับคุณนิชาเดชศรีหธนานนท์และดิฉันจินตนาทิพยรัตน์กุลค่ะ
อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมทุกท่านที่กดช่อง สอง เอ็น บี ที ทู เอช ดี มาติดตามข่าวเช้ากับเราเช้าวันนี้นะคะ และอีกหนึ่งช่องทางเช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้ที่แฟนเพจ Facebook Live เอ็น บี ที ทู เอช ดี เข้าไปฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็เช่นเคยเหมือนกับทุกเช้า พื้นที่ไหนสถานการณ์เป็นอย่างไรฝนตกหรือเปล่าส่งมาพูดคุยกันได้นะคะ
ใช่ค่ะ เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาพื้นที่กรุงเทพมหานครหลายเขตเนี่ยฝนตกลงมานะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หลายพื้นที่ทั่วไทยโดยเฉพาะโซนภาคเหนือภาคอีสานฝนก็ตกลงมาเช่นกันก็รายงานสภาพอากาศกันเข้ามา
ค่ะ
ก็ฝนตกลงมาแบบนี้ก็ช่วยคลายร้อนนะคะหลังจากที่อากาศร้อนหลายวัน
อืม
บางคนนี่นอนเพลินเลยนะอย่าเพิ่งนอนเพลินนะคะคุณผู้ชมตื่นมาดูเราสองคนวันนี้มีของรางวัลมาแจกให้เช่นเคย
ค่ะ ใช่
จะเป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะคะแต่ว่ามีมาแจกแน่ๆหน้าฝนแบบนี้หนึ่งโรคที่ตามมาก็คือโรคไข้เลือดออกนะคะคุณผู้ชมกรมควบคุมโรคออกมาระบุสถานการณ์โรคไข้เลือดออกปีนี้มีแนวโน้มจะมีจำนวนผู้ป่วยใกล้เคียงกับปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่พบการระบาดสูงสุดตอนนี้เนี่ยพบผู้ป่วย เก้าร้อย คนต่อสัปดาห์เทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วสูงกว่า สี่ เท่าเลยนะคะก็จะมีการเฝ้าระวังโรคไปจนถึงเดือนสิงหาคมค่ะมาดูข้อมูลจากกรมควบคุมโรคกันค่ะมีการเปิดเผยสถานการณ์ผู้ป่วยเป็นโรคไข้เลือดออกตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมามีผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด คนเฉพาะผู้ป่วยใหม่ ป่วยในสัปดาห์เดียวก็คือสัปดาห์ที่ ยี่สิบสาม นับตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึง สิบสี่ มิถุนายนมีผู้ป่วยถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ คนและมีผู้เสียชีวิต สิบเก้า คนเพิ่มขึ้นมา สอง คน ซึ่งสถานการณ์ไข้เลือดออกในขณะนี้ยังไม่ถึงจุดสูงสุดเนื่องจากฝนเพิ่งเริ่มตกคาดว่าปลายเดือนมิถุนายนจะพบสูงขึ้นยังต้องเฝ้าระวังไปจนถึงเดือนสิงหาคมโดยพื้นที่การระบาดของโรคปัจจุบันพบใน สามสิบเอ็ด จังหวัดเกือบทุกภาคทั่วประเทศส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือภาคใต้ที่มีฝนตกชุกในช่วงที่ผ่านมารวมทั้งภาคตะวันออกและภาคอีสานบางส่วนที่เหลืออีก สี่สิบหก จังหวัดก็มีความเสี่ยงต่อการระบาดของโรค แพทย์หญิงฉันทนาพดุงทศผู้อำนวยการกองโรคติดต่อนำโดยแมลงและนายแพทย์เชี่ยวชาญกรมควบคุมโรคเปิดเผยว่าช่วงสัปดาห์วันที่ สามสิบเอ็ด ถึง หก มิถุนายนพบว่ามีผู้เสียชีวิตจากไข้เลือดออกเป็นเด็กอายุเพียงแค่หนึ่งเดือนนะคะถือว่าเป็นผู้ป่วยที่อายุน้อยที่สุดขณะนี้อยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูลและสอบสวนโรคอย่างละเอียดเพื่อหาสาเหตุที่ชัดเจนและยังพบผู้ป่วยอายุมากสุด เจ็ดสิบสอง ปีค่ะ
สำหรับในปีนี้นะคะ ทางกรมควบคุมโรคได้จัดทำฉากทัศน์ค่ะ การพยากรณ์โรคไข้เลือดออกเอาไว้ สาม ฉากทัศน์ด้วยกันนะคะ โดยฉากทัศน์ที่หนึ่งเนี่ยนะคะ หากทุกคนมีความร่วมมือกันเป็นอย่างดี ในการที่จะกำจัดลูกน้ำยุงลายไม่มีแหล่งเพาะพันธุ์ ก็จะทำให้พบผู้ป่วยได้อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น คนค่ะ ส่วนฉากทัศน์ที่สอง ประชาชนร่วมมือปานกลาง สำรวจแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย ก็อาจจะพบบ้าง มีผู้ป่วยประมาณ เก้าหมื่น รายนะคะ ฉากทัศน์ที่สามค่ะ ไม่มีมาตรการอะไรเลย และไม่มีการให้ความร่วมมือในการการกำจัดลูกน้ำยุงลาย ก็อาจจะทำให้มีผู้ป่วยสูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น รายได้ ซึ่งก็จะเข้าสู่การระบาดหนักเหมือนช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
ค่ะก็เป็นซีนาริโอหรือว่าเหตุการณ์จำลองนะคะถ้าหากว่าไม่มีการควบคุมโรคสถานการณ์จะแย่ขึ้นดังนั้นแนะนำให้ประชาชนช่วยกันกำจัดแหล่งลูกน้ำยุงลายรอบบ้านและถ้าหากว่ามีอาการก็ให้ไปพบแพทย์ค่ะซึ่งอาการของผู้ป่วยไข้เลือดออกจะมีไข้สูงเฉียบพลันเบื่ออาหารหน้าแดงปวดศีรษะอาเจียนมีผื่นจุดสีแดงขึ้นตามลำตัวแขนขาหรือถ่ายอุจจาระดำถ้าหากว่าพบว่ามีอาการดังกล่าวให้คุณผู้ชมรีบไปพบแพทย์โดยทันทีค่ะ